เฮ้ยมันดันไปไฟใครไฟอ่ะ
ผม
เต้มันดันไปไฟเต้หน้าไฟ
แตกนะไฟแตก
เด้เอาเด้
เฮ้ยทำไมบ้านเหลือกันเองอ่ะลงมาหน่อยดีเพื่อน
กูเตะออกให้หมดอ่ะ
เข้าหลังเข้าพี่โจ้หลังเข้า
ตายห้องน้ำตายอีกหนึ่ง
สวยสวยพี่
โยกบนรั้ว
หมดแล้ว
ตายหนึ่งใครมาตายหนึ่ง
กะลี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 
กะลีอ่ะตรงกะลีอ่ะจัดการ
บนหลังคาขึ้นมา
ห้องน้ำบอกห้องน้ำบอก
บนหลังคาตายหนึ่ง
ตาย
โยกขอชุดเต็มชุดนึงครับ
มึงเก็บ
ไอ้ไม้ด้วยพี่
ใครไม่ลงก็ออกแคนไปเถอะไอ้เหี้ยบอกแค่นี้
บนราคาตำรวจอ่ะ ข้างไฟแม่งมีหว่ะไฟไม่ได้
สวย
สวยเต้ย
ปลา
ไม่เป็นไม่เป็น
ตกไปรถไปรถตกไปรถ
ตาย
สวยบนรถบนรถบนรถ ตายตายรถตายรถตาย
ตัวนึง